ค่ะมาต่อตัวถัดไปกันเลยนะคะ นี่เลย
Ba do ba do ba do ba
ลิปดีนะคะ หรือว่าลิเวอร์ดีนะคะตัวนี้ช่วยบำรุงตับ
do ba do
นะคะลดไขมันในช่องท้องนะคะ
a boo ba do ba do
แล้วเขาก็มีส่วนผสมของ
a do ba do ba do a do ba do ba do do
ขมิ้นโสม แล้วก็ดาวเรืองนะ คะ
a do ba do
นี่อันนี้ส่วนผสมหลักๆนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆคือมีส่วนผสมแบบเยอะมาก หน้าตากระปุกจะเป็นแบบนี้นะคะหนึ่งกระปุกเนี่ยมีประมาณ 20 ซอง ก็ทานได้ 20 วันเนาะทานวันละซองนะคะ
A do ba do ba do
ใช่ ก็ตอนนี้เตยก็จะทานเป็น เวลาไหนก็ได้ จริงๆ เวลาตอนท้องว่างหรืออะไรเงี้ยค่ะ หรือจะใครสายแอลกอฮอล์สายปาร์ตี้สายอะไรเงี้ยนะคะ ก็ทานเป็น ก่อน ดื่มแอลกอฮอล์
A do ba do ba do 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 ba
ก็ได้หรือหลังดื่มแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ จะช่วยลดอาการแฮงก์ได้นะคะ หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องใส่แอลกอฮอล์เนาะสาวๆนะคะสายหวานนะคะโอ้โหบิงซูชาบูนู่นนี่นั่นนะคะ นี่เลยนะคะ ต้องจัดเลย การที่เราบำรุงตับอ๋อที่สำคัญตัวนี้มีแอลกลูตาไทโอนด้วยนะคะ กินตัวนี้นอกจากตับดีแล้วยังผิวดีด้วย เพราะว่าแอลกลูตาไทโอนก็อย่างที่สาวๆรู้เนาะจะทำให้ขาวนะคะ
A do ba do
ก็ตัวนี้เตยชอบอีกตัวหนึ่งเพราะว่า
a do ba do ba do
คือเอาง่ายค่ะ ตับคือตัวกรองของทุกอย่างในร่างกาย และถ้าตับเรามันดี ก็เท่ากับว่าเวลาเรา กินอะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันจะดูแลได้ดีมากๆ เพราะถ้าตับเราแย่ตับเราทำงานหนักแล้วเราดูแลเขาได้ไม่ดีเนี่ย มันก็เท่ากับว่า มันก็ยิ่งส่งผลเสียกับร่างกายเนาะยิ่งตับไตนี่คือแบบ ส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลตับดูแลไตของเราให้ดีเลย นี่เลยเตยก็จะทานเป็นตัวลิปดีนะคะ แค่วันละ1ซองเท่านั้นนะคะ ส่วนผสมหลักๆเนาะอย่างที่เตยบอกเขาพอมันมีโสมมีขมิ้นปุ๊บ มันจะเลยก็เลยกลายเป็นสีเหลืองๆนะคะ รสชาติเนี่ยเขาจะกลิ่นหอมมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะเหมือนแบบเย็นๆสดชื่นซับซ่านิดนึงนะคะ ก็ถ้าเตยเวลาจะกินเหล้ากินแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยก็จะทาน ก่อนแล้วก็ทานหลังนะคะลดอาการแก้แฮงก์ได้เลยตื่นมาเหมือนเราไม่เคยทานเหล้ามาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อก่อนเป็นคนที่ติดหวาน ก็จะทานเป็นเจ้าตัวนี้เลย เพื่อที่จะได้ชอบมากๆด้วยนะคะ ลดไขมันในช่องท้องได้ อันนี้คือแบบเลิศนะคะ เพราะว่าเตยเป็นคนหนึ่งที่ ไขมันในคอเลสเตอรอลสูงนะคะใช่ใช่ก็ทานตัวนี้ก็ช่วยลดค่าคอเลสเตอรอลกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะโอ้รู้สึกชีวิตดีๆนะคะ วิธีการทานก็ง่ายๆเนาะ อมให้ละลายนะคะ ในปากนะคะ อย่าไปผสมน้ำหรืออย่า พี่เดไม่ทานอย่างอื่นเนาะอม ฉีกตัดเทและให้ละลายในปากค่ะ